น่าจะเป็น rare item rare item เลยแหละ เพราะว่าผมดูใน eBay ก็ไม่มีนะครับ รุ่นนี้นะ ผมไปเจอในวิกิพีเดีย ถ้าเพื่อนๆมีพิกัดหรือว่ามี ใครเคยเจอเคยเห็นนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างทีนะครับว่า ไปเจออะไรที่ไหนยังไงนะครับผม เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับ เซ็นทรัลกล้องฟิล์มวันนี้ก็ มา เอา rare item มาให้ชมกันนิดนึงนะครับ กล้องตัวนี้เป็น Nikon FX นะครับ ก็ ทำเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ ใช้ระบบ F mount กับรุ่น F นะครับ ความแตกต่างก็ จะเห็นว่าหัวกะโหลกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยคล้ายกัน แต่ตรงช่วงเนี้ย จะเห็นว่ามันโค้งมนนะไม่เหลี่ยมนะครับ แตกต่างกันนะครับ เรียกว่าเป็น rare item ก็ได้ มีตีกาตรงนี้คำว่า FX เห็นไหมครับ ตรงนี้ FX ทุกอย่างก็คล้ายกับรุ่น F นะครับ แต่ว่ามันจะ แตกต่างกันหน่อยตรงเป็น F mount อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็ใส่เลนส์ทั่วไปได้ครับ แต่อาจจะต้องเจอเลนส์พิเศษอะไรของมันนิดหน่อย มันถึงจะ ใช้ระบบ F อะไรของเขาได้นะ พอดีเล็บยาวแล้วครับผม เดี๋ยว ว่างๆตัดอีกที ตอนนี้ เดี๋ยวถอดกระโหลกให้ดูก่อน ต้องใช้เครื่องมือนิดนึง เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็กดปุ่มตรงนี้ เพื่อเปิดกระโหลกเหมือนกัน กระจกเป็นไงครับ ใสสิครับอ่าปริซึมตัวนี้ สวยเลยนะเนี่ยสวยเลย เขียนว่า ดี อี ขีดหนึ่งนะข้างในเห็นไหม ชมดู เห็นหรือเปล่า อ่ะ โอเคนะครับ กระจกรับภาพด้านบน โอเค ดีนะครับ สภาพดีมาก เพียงแต่ไม่ค่อยได้เช็ดล้างให้มัน ใสแวบเท่านั้นเองนะครับ หมายถึงว่าตัว เหล็กนะ จะเห็นได้จากขี้ฝุ่นขี้ผงที่ติดอยู่นะครับ โอเค เลนส์เป็นยังไงครับ เลนส์ก็ ใสสิครับมา ตัวนี้สภาพดีเลยนะเนี่ย กล้อง ถ้าหนึ่งเก้าห้าเก้านี่ปีสองพันยี่สิบ เอ็ดเนี่ยมันกี่ปีแล้วเนี่ย เปลี่ยนเลนส์ก็ถอดได้นะ กระจกด้านใน mirror เป็นยังไงบ้าง กระจก สะท้อนนะครับ แผ่นกระจกสะท้อนภาพ แผ่นกระจกรับภาพเป็นไงบ้าง อ่านะครับ ดีเลย เลนส์ด้านในเมื่อกี้ให้ดูยังไม่รู้ดูก่อน นี่ก็เวลาค่อนข้างมืดแล้ว แดดจากภายนอกไม่ส่องเข้ามา ระบบโฟกัสของกล้องอาจจะทำงานแปลกๆนิดนึงนะครับ ดูตำหนิกันนิดนึง มีตรงไหนบ้างนะ ห่วง มันจะมีห่วงเหล็ก เคยใส่อยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ตรงที่สะพายกล้องนะ มันจะเป็นร่องรอยอยู่ ก็เป็นทั้งสองด้านนะครับ ปุ่มสำหรับเอา เจ้ากระโหลกออกนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นรุ่น F มันจะมีบากตรงนี้ทำให้กดได้ง่ายกว่านะ สำหรับ นิ้วคนเรานะ ทั้งนิ้วทั้งเล็บเลย ทีนี้ดูตรงคำว่า เอฟ เอ็กซ์ จะมีคำว่า F และ X ตัวสีแดงอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ สภาพ body นี่ เจ็ดสิบกว่าปีนี่ โดยประมาณนะเจ็ดสิบผมว่าน่าจะประมาณสัก หกสิบกว่าปีมากกว่าเพราะเจ็ดสิบคงอยู่ อยู่ยากนะกว่าจะ ผมว่าระบบมันต้อง ระบบหรือ วัสดุน่าจะน่าจะเสื่อมกว่านี้นะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สภาพเป็นไงครับสวยไหม ผมว่าสวยนะเนี่ย หัวกะโหลกเขาโค้งๆเนี่ยลองมองดูดีๆไม่เหลี่ยมนะ ไม่เหมือน F คงทำมาเพื่อให้แตกต่างกันนิดนึง ทีนี้มาดูด้านในนะครับ ด้านในเอาออกก็ เหมือนกับ Nikon F ทั่วไป เลื่อนไปทาง Open หมุนไปทาง Open แล้วก็ดึงออกมาขยับนิดนึง สภาพโอเคนะ ดีเลยล่ะ ม่านรู้สึกจะเหมือนโดนเล็บเกี่ยวเฉียวไปนิดนึงนะ <laughs> คือมีตำหนินิดนึงที่ม่าน ลองชัตเตอร์ B ดู เป็นไงครับ ใสไหม ใช้ได้เลยนะตัวนี้ผมว่า อันนี้เราก็ close โอเค มาดูช่องมองกันดีกว่านะครับ ช่องมองนี่โอเคเลยใสกริบเลยนะครับ ดูสิ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย ไม่มีรอยเลย ครับผมก็จบกันไปอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ Nikon เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็น rare item rare item เลยแหละ เพราะว่าผมดูใน eBay ก็ไม่มีนะครับ รุ่นนี้นะ ผมไปเจอในวิกิพีเดีย ถ้าเพื่อนๆมีพิกัดหรือว่ามีใครเคยเจอเคยเห็นนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างทีนะครับว่าไปเจออะไรที่ไหนยังไงนะครับผม เซ็นทรัลกล้องฟิล์มไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ